กรณีชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ถูกคู่อริเนี่ยมาอุ้มตัวแฟนสาวของเขาไป แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมีการทำอนาจารฝ่ายหญิง
ครับ
แล้วก็ถ่ายคลิปมาเยาะเย้ยด้วยนะคะแต่ว่าหญิงสาวเนี่ยสติดีแอบส่งพิกัดจุดที่ถูกอุ้มตัวไปมาให้แฟนไปช่วย
อืม ครับ
สุดท้ายฝ่ายชายตามไปช่วยเนี่ยเกิดการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกัน กลายเป็นว่าหลังเรื่องจบเนี่ยนะคะทางฝั่งผู้เสียหายถูกคู่กรณีไปแจ้งความว่าที่ตามมาช่วยแฟนแล้วมาทำร้ายเขาเนี่ย
อืม เออ
เข้าข่ายพยายามฆ่า
อ้าว
เขางงเลยเขาตามไปช่วยแฟนตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำมาถูกแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
เออ
ไปดูคลิปหลักฐานในคดีนี้กันค่ะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นคลิปตอนที่คนที่ออกมาร้องขอความเป็นธรรมคือคุณแบงค์ บุกไปช่วยแฟนสาวของตัวเองที่เห็นเนี่ยเป็นพื้นที่ปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนื่องจากถูกคู่กรณีคือในฟลุกฉุดมาจากกรุงเทพก่อนหน้านี้ในฟลุกและในแบงค์มีปัญหาขัดแย้งเรื่องการซื้อขายรถฟลุกจะซื้อรถจากแบงค์ 300,000 กว่าบาทโอนเงินงวดแรกไปแล้ว100,000 กว่าบาทระหว่างนั้นฟลุกก็นำรถของแบงค์ไปให้เพื่อนขับแล้วไปเกิดอุบัติเหตุจนทำให้รถพังในแบงค์ต้องรับผิดชอบค่าซ่อมรถแล้วก็โพสต์ด่ากันไปด่ากันมาเกิดเป็นความบาดหมางอย่างต่อเนื่อง ระหว่างนั้น 13 พฤษภาคมในฟลุกบุกไปที่อู่ซ่อมรถของในแบงค์ที่ย่านสุขสวัสดิ์ค่ะแบงค์ก็เดินออกมาดูเจอในฟลุกคู่อริถือมีดวิ่งเข้ามาเลยนี่คุณแบงค์ก็เลยวิ่งหนีกลับไปขึ้นบ้านแฟนสาวของคุณแบงค์เนี่ยนอนอยู่แถวแถวบันไดเนื่องจากป่วยหนักค่ะในฟลุกเห็นก็เลยจิกหัวหญิงสาวเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเนี่ยจิกหัว
อุ๊ย ครับ
ลากผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนของคู่อริตัวเองขึ้นรถไปเลย
อืม
เอามีดจี้ไปตลอดทางขับพาไปถึงสมุทรปราการและยังส่งพิกัดหลอกไปให้ด้วยปรากฏว่าพอไปถึงสมุทรปราการเสร็จเนี่ยมีการเปลี่ยนเส้นทางขับรถต่อไปที่ประจวบคีรีขันธ์ไปถึงปั๊มน้ำมันก็บังคับให้ฝ่ายหญิงจ่ายเงินเติมน้ำมันด้วยค่ะเพราะว่าผู้ก่อเหตุไม่มีเงินถ้าเธอไม่จ่ายจะเอามีดกรีดหน้าขับไปเรื่อยๆในฟลุกบอกหิวข้าวอีก
ครับ
ฝ่ายหญิงเนี่ยคนที่เป็นเหยื่อนะออกเงินเติมน้ำมันให้เขายังต้องออกเงินซื้อข้าวให้เขากินอีกนะ
เออ
แล้วก็มีพรรคพวกของในฟลุกเนี่ยประกบข้างอยู่ตลอดนะคะฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
ระหว่างทางเขาก็เอามีด จี้หนูอยู่ตลอดนะคะมือนึงขับแล้วก็อีกมือนึงใช้มีดจี้หนูไว้ค่ะแล้วก็ทีนี้น้ำมันเขาจะหมดเขาก็เข้าไปเติมน้ำมันแต่ว่าเอามีดอะจี้หนูขู่แบบยังไงอะให้หนูอะเติมเอาเงินเติมน้ำมันให้เขาเพราะว่าเขาไม่มี
กรีดหน้า
ใช่เขาบอกเขาจะเอามีดกรีดหน้าหนูถ้าหนูแบบขัดขืนอะไรเขา
และชีวิตลูกผู้หญิงนะคุณผู้ชม
อืม
ถูกอุ้มตัวไปแบบนี้ไม่พอตลอดทางที่เขาเอาตัวไปเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะจับมือ
ครับ อืม
ลวนลาม
เออ
ทำอนาจารขออนุญาตนะ
ฮะ
ลูบกางเกง
เออๆ
และพอรู้ว่าเธอมีเงินอยู่ 3,000 บาทก็เอาเงินไปหมดเลยอะค่ะรวมระยะทางเนี่ยถูกจับถูกลูบถูกคลำ200 กว่ากิโลเมตร
โอ้โฮ
ไปจนถึงประจวบอะ
นี่
เนี่ยคือเส้นทาง
นี่ระยะทาง ครับ
ผู้หญิงคนนึงต้องทนแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ แล้วพอไปถึงปลายทางมันเป็นช่วงกลางดึกแล้วใช่ไหมคะในฟลุกผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการมานอนหนุนตักด้วยนะ
หือ
แล้วทำอนาจารเธอพร้อมถ่ายคลิป โพสต์ลงโซเชียลค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะเห็นไหมคะนอนหนุนเหมือนเป็นแฟนตัวเองเลยที่ไหนได้เป็นแฟนคู่อริค่ะต้องการจะเย้ยหยันในแบงค์แฟนหนุ่มของผู้เสียหายนะคะเอาดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
เออ
อยากกลับบ้านงั้นโทรกลับ อยากกลับบ้านไปแล้ว ฮะ กูไปลักพาตัวอะไรวะ มึงบ้าปะเนี่ย
โอ้โฮ
คือฟลุกเนี่ยพยายามจะเย้ยแบงค์ว่าเห็นไหมแฟนนายอ่ะไหนเขาอยากกลับบ้านไงเขาให้เรานอนหนุนตักอ่ะแถมเขาเล่นมือถือชิลเนี่ย
ฮะ เออๆๆ เออเขาอยากกลับบ้านจริงหรือเปล่าเนี่ย เออ
ปรากฏว่าหารู้ไหมค่ะที่เห็นฝ่ายหญิงเล่นโทรศัพท์เนี่ยนะคะน้องตั้งสติอยู่แล้วเก่งมาก
ฮะ
ทำเป็นเนียนเหมือนเล่นโทรศัพท์เหมือนชิลแต่แอบส่งพิกัดจุดที่จับพาถูกมาพามาที่เนี่ยส่งไปให้ในแบงค์แฟนตัวเองมาช่วย
เออ เออๆ ส่ง location ไป
ถูกคือพูดง่ายๆไหลตามน้ำอ่ะส่งโลไปก่อน
เออๆ เออ
รอถึงเช้า200กิโลแบงค์มาถึงก็เกิดคลิปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นไปตอนต้นรายการเนี่ยค่ะว่าเข้ามาทำร้ายอีกฝ่ายเลยนะคะแล้วจะสังเกตว่าน้องผู้หญิงรีบวิ่งกลับมาหาแฟนหนุ่มของตัวเองแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะฝ่ายชายสองฝั่งฟลุกกับแบงค์ก็เลยต่อสู้กันค่ะทีนี้อ้าวเรื่องมันก็ตั้งแต่พฤษภาคมใช่ไหมผ่านไปร่วม2เดือนก็นึกว่าน่าจะจบแล้วนะคะปรากฏว่าอยู่ๆค่ะ
อา ครับ
ม
ในแบงีค์เนี่ยถูกพนักงานสอบสวนสภ.
เอกสารของธนาคาร
ปราณบุรีออกหมายเรียกข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
กับผู้หญิงกับผู้ชายสองคนจะมีทางสู้ยังไงนะครับ
และกักขังหน่วงเหนี่ยวจากการที่ไปทำร้ายคู่กรณีที่ลักพาตัวแฟนเข้าไปเมื่อวานคุณแบงค์กับแฟนเลยเอาหลักฐานไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือก็คือขอให้ชมรมช่วยเหลือผู้ยากไร้เนี่ยประสานนักกฎหมายหาทนายความ
โอถ้าปู
อืม
มาว่าคดีให้หน่อยได้ไหมจะไปช่วยแฟนตัวเองแท้ๆไปถูกเขาแจ้งความกลับแบบนี้ส่วนฝั่งผู้ก่อเหตุคือในฟลุกมีรายงานว่าตำรวจสน.ราชบูรณะก็ขออนุมัติหมายจับแล้วฐานลักพาตัวนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบหลักฐานต่างๆเพราะเบื้องต้นในฟลุกผู้ก่อเหตุเนี่ย
ฮะ
โพสต์ Facebook เนี่ยมีภาพมีปืนด้วย
อา
มีอาวุธด้วยนะคะ
ฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็จะมีการไปอายัดตัวนี่ภาพปืนที่โพสต์ลง
โอ้โฮ
Facebook ตัวเองโพสต์เองนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบต่อแต่ว่าความที่ตอนนี้เจ้าตัวอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะไปอายัดตัวแล้วก็นำไปดำเนินคดีต่อนะคะ
ครับ เออตำรวจต้องให้ความเป็นธรรมนะครับต้องไล่เรียงดูดีๆนะว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.